สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมช่องโฮลภูมิสเรนทุกๆท่านค่ะ โฮลปันเตื๊อดนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือโฮลปันเตื๊อด เป็นผ้าโบราณทอฟืมไม้นะคะ ผืนนี้อายุผ้าน่าจะประมาณ 40 ปี โฮลปันเตื๊อดบางท่านไม่เข้าใจ เข้าใจว่าผ้าโฮลก็คือเป็นลายเฉียงเฉียงอย่างนี้ จริงๆแล้วโฮลนี่มีหลายลายมาก เราต้องออกเสียงให้ถูกนะคะโฮล ลอลิงสะกด เราจะไม่ออกเสียงว่าโฮ หรือโฮนนะคะ โฮลหมายถึงผ้ามัดหมี่ โฮลปันเตื๊อดเป็นผ้าที่ทอสลายลายจากโฮลเปราะ โฮลเปราะก็คือผ้าสมปักปูมนะคะ ที่มีลวดลายตรงท้องผ้าสวยๆนะคะ โฮลเปราะแปลว่ามัดหมี่ของผู้ชาย สมัยก่อนผู้หญิงนุ่งไม่ได้นะคะ เป็นข้อห้าม ข้อต้องห้าม ผู้หญิงต้องนุ่งผ้าผู้หญิง ผู้ชายต้องนุ่งผ้าผู้ชาย แล้วผู้หญิงทอผ้าโฮลเปราะอยากนุ่ง ก็เลยใช้ความชาญฉลาดทางภูมิปัญญานะคะนำโฮลเปราะนำลายโฮลเปราะเนี่ยค่ะ มาสลายลายทอเป็นลายโฮลปันเตื๊อด เรียกว่าโฮลปันเตื๊อดนะคะ ปันเตื๊อด โฮลปันเตื๊อดเป็นยังไง ทำไมถึงเรียกโฮลปันเตื๊อด นี่ค่ะคือปันเตื๊อดโฮล ปันเตื๊อดโฮลหมายถึงลำหมี่ นี่นะคะ ตัวอย่างการมัดหมี่ ก็คือหนึ่งลำเนี่ย ในหนึ่งลำเนี่ยเรียกว่าหนึ่งปันเตื๊อด มาปันเตื๊อดนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์จะเรียกว่ามาปันเตื๊อด ในผ้าถุงหนึ่งผืนเนี่ยต้องมัด 21 ถึง 25 ลำ ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือลายโฮลเปราะนะคะ ลายโฮลเปราะพเนจกระเบย โดยส่วนใหญ่การจำลองลายมัดทุกวันนี้ส่วนมากจะเป็นโฮลเปราะพเนจกระเบยนะคะ มีการจำลองลาย จำลองลายคือมัดตามแบบนะคะ จากต้นแบบต่อๆกันมาทำให้เกิดการเพี้ยนได้นะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในรูปทรงของผ้าโฮลนะคะ แต่ละลำลายและสีแต่ละช่วงก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ช่วงนี้จะมีสีคราม บางช่วงจะไม่มีสีครามปนเข้ามานะคะ บางช่วงจะสีแดงเยอะ บางช่วงจะสีเขียวเยอะนะคะ แล้วก็โฮลเปราะจะมีเชิง เชิงบนล่างเลยนะคะ ทางหัวซิ่นกับ ตีนซิ่นเนี่ยจะมีเชิงลักษณะนี้นะคะ ผู้หญิงนำมาทอให้เป็นโฮลปันเตื๊อด โดยการนำลาย นำเกียรนะคะนำหมี่ ของโฮลเปราะในแต่ละลำเนี้ย มาทอจัดเรียงลาย ดึงลายให้เฉียงคล้ายใบไผ่ แบบนี้นะคะ ท่านจะสังเกตว่าในแต่ละช่วงลำสีจะต่างกันออกไป เพราะว่าต้นแบบที่เรามัด สีไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอดูโดยรวมเป็นผืนผ้าก็จะเป็นผ้าที่มีเสน่ห์มาก ถ้าโฮลปันเตื๊อดโบราณเนี่ยจะยังเห็นโคมมิติ ของโฮลเปราะอยู่นะคะ แต่ผืนนี้คุณยายบอกว่า พอเห็นลายเป็นลายโฮลเปราะแล้วไม่กล้านุ่ง ก็เลยทอดึงไม่ให้เห็นโคมนะคะ ไม่ให้เห็นโคมลายของโฮลเปราะ โฮลปันเตื๊อด พระพันปีหลวง สมเด็จพระพันปีหลวงท่านยกให้เป็น ราชินีไหมของสุรินทร์นะคะ เนื่องจากใช้ไหมน้อย เส้นเล็ก เส้นเนียนละเอียด แล้วก็ทอด้วยเทคนิคการทอที่พิเศษมากนะคะ ก็คือนำผ้า ทุกประเภทของสุรินทร์เนี่ยมาอยู่ บนโฮลปันเตื๊อดทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าสีพื้น ผ้ากระนิวหรือหางกระรอกนะคะ แล้วก็ กระ ตรงนี้เรียกว่ากระ ก็คือ หมี่ที่มัดเป็นรอยประที่ใช้ทออัมปรมนะคะ ในตระกูลผ้าอันลูนนะคะ ก็นำมาจัดเรียงด้วยกัน ให้อยู่บนผืนผ้าโฮลเปราะจะมีสีพื้นหลายสีนะคะในผ้า พูดผิดค่ะนำมาจัดเรียงอยู่บนผ้าโฮลปันเตื๊อดนะคะ โฮลปันเตื๊อดจะมีสีพื้นหลายสี แล้วก็มีสีกระ มีกระนิว การทอโฮลปันเตื๊อดจะต้องใช้สมาธิสูงมาก เนื่องจากใช้กระสวยเยอะนะคะ ใช้กระสวยเยอะมาก เพราะว่าสีเยอะ แล้วก็ กระสวยของหมี่โฮลอีกอันหนึ่งนะคะ จะสังเกตว่าตรงเจีย คือช่วงนี้ บางหมู่บ้านจะเรียกเจือยนะคะ บางหมู่บ้านก็จะเรียกเจีย เขาก็จะทอจัดออกมาให้ต่างจากท้องผ้า เพื่อเป็นเสน่ห์ของผ้านะคะ ไหมบ้านเป็นเส้นไหมที่ นุ่มสวยเงางามนะคะ แต่ว่าทอค่อนข้างยาก สาวไหมเสร็จแกะปุ่มปม เกลาเส้นไหมจนเรียบ แต่เวลาไปย้อม เนื่องจากต้องผ่านการต้มย้อมสีธรรมชาติหลายๆ ครั้ง เส้นไหมจะฟูนะคะ จะให้ท่านเห็นว่า ไหมเส้นไหม อันนี้2เส้นควบนะคะ เส้นเล็กๆ พอดีบังเอิญมีเส้นได้ เส้นไหมนี่ยังไม่ได้ตัดออก เส้นไหมจะฟูเห็นไหมคะ ก่อนทอ ช่างทอจะเอาข้าวสวยมาบี้ในน้ำ แล้วก็เอาแปรงหวีเส้นไหมนะคะ ไปจุ่มเอามาหวีเพื่อให้เส้นไหมกอดกัน เพื่อที่จะได้สะดวกเวลาทอ ถ้าเส้นไหมฟู การดึงกระทบฟืมจะค่อนข้างฝืดและยาก แล้วก็เสี่ยงต่อการที่จะเส้นไหมจะขาดสูงมาก เพราะฉะนั้นก็จะลูบน้ำข้าวก่อนนะคะ เพื่อให้สะดวก ผืนนี้ทอตังกอใบเจียนกุมเทียงโดงนะคะ สีจริงของผ้า จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่สีจะไม่ออกสะท้อนแดงเท่าในคลิปนะคะ ฟืมไม้ทอสอดริม ผืนนี้ช่างทอพิเศษนะคะ จัดริมเห็นไหมคะ สอดริมเรียงลำดับเส้นไหม ไล่ลำดับยาวสั้นนะคะ ทอสวย ตังกอใบเจียนกุมเทียงโดง สีเคมีผสมธรรมชาตินะคะ ผืนนี้ทุกสีเป็นธรรมชาติหมดเลย สีแดงจากครั่ง สีเขียวจากประโหดนะคะ แต่ว่าสีคราม สีเหลืองจากประโหด แต่ว่าสีครามเนี่ย ในช่วงหนึ่งมีอยู่ยุคหนึ่งคุณยายบอกว่า หาครามไม่ได้แล้งมากนะคะ ก็เลยต้องใช้สีเคมีทับ สีเคมีกระป๋องสมัยก่อนจะตักขายเป็นช้อนๆนะคะ เอาสีฟ้ามาทับนะคะ พอประโหดเจอสีฟ้าก็จะกลายเป็นสีเขียว ตรงช่วงที่เป็นสีขาวก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ สีพื้นเห็นไหมคะ มีสีเขียว มีสีแดง มีสีดำนะคะ สีดำก็ได้จากครั่ง ครั่งเจอกับโคลน เจอกับสีฟ้าก็จะเป็นดำนะคะ ผืนนี้ท่านใดถูกใจนะคะ ทักทายกันมาได้ 5,300 บาทค่ะ โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โฮลภูมิสเรนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ